ก็คือทางด่วน ศรีรัชวงแหวน หรือเรียกว่า เอส โอ อี นะครับที่วิ่งจากบริเวณจตุจักรออกไปทางตลิ่งชันเนี่ย นะครับ ซึ่งได้มีการเปิดบริการนะครับ ครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมปี ห้าเก้า นะครับ ก็อัตราค่าผ่านทางง่ายๆครับก็คือสี่ล้อห้าสิบบาทนะครับ หกถึงสิบล้อแปดสิบบาทนะครับแล้วก็มากกว่าสิบล้อหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับ อัตราค่าผ่านทางก็เป็นไปตามสัญญาข้อ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ระดับภาคผนวกสิบ ซึ่งค่าผ่านทางเนี่ยเราก็ใช้กันมาขึ้นจากแถวจตุจักรไปตรงไอ้บางซื่อไปตลิ่งชันก็จะเสียค่าผ่านทางประมาณห้าสิบบาท เขาคุ้นเคยกันดีนะครับ เราเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อ สิบห้า ธันวาคมนะครับปี ห้าเก้า นะครับ ก็ปัจจุบันก็มีการ เปิดให้บริการมาครบห้าปีแล้ว นะครับ ก็โดย สัญญาสัญญาสัมปทานเนี่ยนะครับเมื่อครบห้าปีมันก็ต้องมีการปรับค่าผ่านทาง ครับ ซึ่งก็เป็นไปตามข้อสัญญาข้อ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับภาคผนวกสิบเช่นเดียวกันนะครับ ก็วันที่จะปรับค่าผ่านทางคือ กำหนดไว้ที่วันที่ สิบห้า ธันวาคม นะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ ค่าผ่านทางก็จะเป็น จากห้าสิบก็จะกลายเป็นหกสิบห้าบาท นะครับ แล้วก็จากแปดสิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้า นะครับ แล้วก็จากหนึ่งร้อยสิบห้าก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็เอาเรื่อง โดยอำนาจหน้าที่ครับเราก็ต้องเสนอเรื่องให้บอร์ดให้ความเห็นชอบนะครับ ก็ตอนนี้บอร์ดก็รับทราบนะครับแล้วก็มีข้อสั่งการมาที่ทางฝ่ายบริหารการทางพิเศษ เนื่องจาก ทาง คณะกรรมการการทางพิเศษ นะครับแล้วก็ได้รับ ข้อห่วงใยจากทางกระทรวงคมนาคมนะครับ ในเรื่องของ ความเดือดร้อนของประชาชน นะครับจากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ก็สั่งการมาที่ทางฝ่ายบริหารจัดการของฝ่ายจัดการของการทางพิเศษนะครับว่า ขอให้มีการ หารือนะครับกับทางบริษัทคู่สัญญา ก็คือ บี เอ็ม นี่แหละครับ ว่าเรา จะพอมีมาตรการที่จะ ช่วยเหลือประชาชนหรือเยียวยาประชาชนได้ไหมนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการชะลอการขึ้นหรือเรื่องของ อาจจะมีแคมเปญพิเศษเพื่อจะ จูงใจให้ประชาชนเขารู้สึกว่าเขายัง ได้รับการ ใส่ใจดูแลนะครับ ซึ่ง ทางการทางพิเศษเนี่ย เมื่อเมื่อบอร์ดรับทราบตรงนี้แล้วเนี่ยก็บอร์ดก็สั่งการให้ให้ให้การทางยังต้องทำการบ้านต่อครับนะครับ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของ ฝ่ายบริหารคือผมนี่แหละนะครับที่จะต้อง เชิญทางคู่สัญญานะครับมา พูดคุยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ได้มีการ พูดคุยกับทางบริษัทแล้วล่ะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทางบริษัทก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับเพียงแต่ว่า เขายังคิดแคมเปญให้ไม่ทันแล้วไปพิจารณา ว่าจะจะเยียวยาหรือจะช่วยเหลือประชาชนตรงนี้อย่างไรนะครับ เราเห็นใจครับว่าทางบริษัทเองก็ได้รับความเดือดร้อนนะเพราะว่าปริมาณ รถที่ผ่านผ่านค่าผ่านทางเนี่ย ตามสัญญาเขาคาดการณ์ว่าประมาณ แปดหมื่น เขาก็ได้แค่ ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นเองเขาเองก็เดือดร้อนนะครับ ผมก็เข้าใจบริษัทนะครับว่าเขาเองก็ก็เขาคิดเยอะพอสมควรตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ผมเองก็ คงจะต้องมีการพูดจากับทางบริษัทอีกหนึ่งรอบนะครับว่า เออตกลงเราจะจะดูแลตรงนี้กันยังไงนะครับ หลักๆก็คือ ประมาณนี้ครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมคงจะให้ทาง ทาง พี อาร์ ของการทางพิเศษเนี่ยก็สื่อสารกับประชาชนนะครับ ให้มีการเตรียม ประชาสัมพันธ์นะครับให้ ประชาชนและลูกค้าเนี่ยได้รับรู้รับทราบนะครับว่า นี่คือนี่คือเป็นการ ปฏิบัติตามข้อสัญญานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ เราก็พยายามทำให้เต็มที่นะครับ เพื่อ ให้ ประชาชนนะครับ ได้ได้ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ เบื้องต้นก็จะแจ้งทางสื่อมวลชนประมาณนี้ครับ
ครับมีเพื่อนๆพี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนอยากสอบถามท่านผู้ว่าเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ถ้าไม่มีผมผมก็จะขอความร่วมมือครับว่าจริงๆแล้วผมผมอยากจะนี่แหละก็เป็นการที่เราเรียกสื่อมวลชนมาพูดตรงนี้เนี่ยก็คือเราก็อยากให้ ประชาชนแล้วก็ทาง ผู้ผ่านทางลูกค้าเราครับได้มีการรับรู้ในเบื้องต้นก่อนนะครับ การทางเองก็จะพยายาม ประสานงานกับทาง คู่สัญญาคือเบมนะฮะในการที่จะออกแคมเปญนะครับเพื่อ เพื่อให้การ ช่วยเหลือนะครับ เราก็จะลองดูว่าจริงๆแล้วต้องเรียนครับว่าทางทางตอนนี้คู่สัญญาเองเราเขาก็ทำหนังสือมาขอสงวนสิทธิ์ นะครับว่าเขาเองก็ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ใช่ดูแลเฉพาะประชาชนครับเราก็ต้องดูแลทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกันนะครับเพราะว่า เราก็เป็นหน้าที่ของรัฐนะก็ ผมว่า process นี้ก็เป็น process หนึ่งนะครับที่จะ เป็นการ ประชาสัมพันธ์นะครับให้ให้ลูกค้าได้เริ่มรับรู้นะครับแล้วก็เริ่ม เต็มตัวนะครับในในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่สิบห้าธันวาคม นะครับ การทางพิเศษนะครับ แล้วก็ทางกระทรวงคมนาคมนะครับก็มีความห่วงใยนะครับ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับเพื่อให้ ประชาชนได้รับผลกระทบ ให้น้อยที่สุดเท่าที่น้อยได้นะครับตาม อำนาจหน้าที่ที่เราดำเนินการอยู่นะครับ ต้องนำเรียนครับว่า เราเองก็ ต้องต้องพูดคุยเยอะเพราะนี่เป็นการปฏิบัติตามสัญญานะครับอะไรที่มันที่มัน มันต้องได้รับความร่วมมือจากทั้งสองฝ่ายนะครับก็เลยอยากให้ทางสื่อมวลชนช่วย เขียนข่าวในทำนองที่ จะจูงใจให้ทั้งให้ทั้ง เราและคู่สัญญาเนี่ยหันมาร่วมมือกันพยายามจะเขียนให้แบบ ไปโยนว่าใครรับผิดชอบหรือใครโยนขี้ใส่กันนะครับพยายามเขียนจูงเพราะว่า เรียนตรงเลยว่า ถ้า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 โทนข่าวมาดีเนี่ยผมว่ามันจะทำให้บรรยากาศในการเจรจามันจะง่ายขึ้น นะครับจริงๆก็อยากให้ให้ให้สื่อสารกับประชาชนแล้วก็ทาง ผู้ค้าไปในทำนองนี้ครับ
ครับมีคำถามฝากมาในแชทนะครับว่ากทพจะไปคุยกับเอกชนอีกครั้งเมื่อไหร่คะ
ครับก็ยังช้าอาทิตย์หน้าฮะ อาทิตย์หน้าจะมีการเชิญประชุมแล้วนะครับ แล้วก็แคมเปญก็เช่นเดียวกันครับผมคิดว่าเขากำลังบันทึกอยู่เพราะว่าเราก็มีตัวอย่าง แคมเปญของเดิมเมืองโทเวตอนนั้นขึ้นจาก เท่าไหร่หกแปดสิบใช่ไหมขึ้นขึ้นขึ้นเป็นแปดสิบของเดิมเท่าไหร่อะ ของเดิมเจ็ดสิบหรือไงผมจำไม่ได้นะก็ขึ้นมาสิบบาทเนี่ยเขาก็มีการขายคูปองกัน ตอนนี้มันมีความซับซ้อนนิดนึงก็คือว่าของเราเนี่ยมันเป็น Easy Pass แล้วคูปองเราจะไม่ใช้ไม่ใช้แล้วนะ เดี๋ยวต้องลองดูครับว่าเราอะไรที่การทางหรือทางเบมจะพอช่วยได้บ้างเดี๋ยวต้องมีการพูดจะพูดคุยกันครับ
ครับอีกคำถามนะครับคาดว่าจะสรุปเรื่องการขึ้นค่าผ่านทางแล้วก็ ไอตัวรูปแบบแคมเปญได้เมื่อไหร่ยังไงครับ
ต้องนำอย่างนี้ครับ ความชัดเจนเราคงพยายามตอนนี้ชัดเจนแล้วล่ะครับว่าตามสัญญาเนี่ยนะครับ สิบห้าธันวาต้องขึ้น นะครับอันนี้จะจะได้หรือไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องต้องก็จะมีการ เจรจากันอย่าลืมว่าเรามีบทเรียนนะครับในในในเรื่องของการขึ้นค่าผ่านทางมาในอดีต นะครับว่าถ้าถ้าเป็นการแข็งขืนหรือเป็นการไม่ไม่เป็นการ ตกลงใจทั้งสองฝ่ายอ่ะมันก็มีการฟ้องร้องแล้วก็เกิดเป็นเรื่องค่าค่า เรียกว่าค่าค่าโง่นะก็ต้องต้องระวังส่วนนี้นะครับ
ครับหนักใจในการคุยกับภาคเอกชนบ้างไหมครับ
ก็หนักใจมากๆครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเขา เรื่องนี้เป็นการปฏิบัติตามสัญญา สองคือฝั่งเอกชนเองก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นพอเราไปขอให้คนที่เขาได้รับความเดือดร้อนมาช่วยเหลืออีกคนเดือดร้อนเนี่ยมันก็ต้องก็ต้องมีวิธีจูงใจแล้วก็หาข้อมูลมาคุยกันนะครับว่า จริงๆแล้ว ก็ต้องมาดูกันจริงๆว่า pro and con ในการที่ขึ้นตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องดูเรื่อง sensitivity ว่าถ้าขึ้นแล้ว มันจะเยียวยาหรือไม่ทำให้แย่ลงผมคิดว่าเนี่ยเป็นจุดนี้ที่ต้องเอาข้อมูลมานั่งคุยอย่างละเอียด เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับเพราะว่าเราเองก็ยังขาดมิติในส่วนนี้อยู่ เดี๋ยวคงต้องมีการพิจารณาครับว่าว่า ทั้งสองฝ่ายอะว่าเออถ้าถ้าขึ้นแล้วมันจะได้หรือเสียยังไงนะครับ
ครับอีกคำถามในส่วนของผลกระทบที่เอกชนได้รับนะครับที่ปริมาณรถใช้ทางด่วนไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้เอกชนได้มีการขอให้การทางพิเศษพิจารณาแนวทางชดเชยใดๆหรือไม่ครับ
ครับได้มีการร้องขอมาแล้วครับซึ่งผมก็มั่นใจว่า เอกชนหรือแบมเองก็เป็นประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องได้รับการดูแลนะครับอย่างเท่าเทียมนะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยผมว่าเหตุการณ์มันยังไม่สิ้นสุดนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าการเยียวยาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นมาตรการอ่ามันจะเป็น มันจะเป็นลักษณะของการเยียวยาอย่างทั่วถึงนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะรายนะครับ ก็ตอนนี้เขาเขามีการมีการอ่าเขามีการแจ้งผลกระทบมาแล้วนะครับก็เขาก็ อ่า รายได้เขาหายไปเขาแจ้งมาว่าเขาหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขา suffer ตรงนี้อยู่นะครับตรงนี้ทำให้การเจรจายากขึ้นนะครับ
คาดว่าจะได้ข้อสรุปทันภายในตุลานี้ไหมครับ
ภายตุลา ครับก็ผมคิดว่าภายใน อาทิตย์หน้าครับผมต้องรีบกลับมารายงานบอร์ดใหม่นะ ก็จะพยายามก็จะพยายาม ทำให้เร็วที่สุดครับก็คิดว่า ตุลาคมผมว่าอย่างช้าอย่างช้านะต้นต้นพฤศจิกาต้องจบเพราะว่าผมจะมีประชุมบอร์ดทีมเดือนประมาณกลางๆเดือนพฤศจิกานะครับ
ครับตัวเลข ห้าหมื่น คันเนี่ยเป็นตัวเลขก่อนเกิดโควิดหรือในช่วงโควิดครับ
ในช่วงโควิด
นะครับสื่อมวลชนจะสอบถามโดยตรงเลยก็ได้นะครับกดไมค์สอบถามท่านผู้ว่าหรือจะฝากข้อความคำถามในแชทก็ได้ครับอันนี้กำลังไล่ดูให้อยู่ครับ
เดี๋ยวพอมีความชัดเจนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็เดี๋ยวจะจะเชิญ แจ้งจะแจ้งข่าวนะครับอันนี้เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ sneak sneak preview sneak peek นะครับก็ให้รับทราบนี้ไปก่อนแล้วก็ ขอความกรุณาทางสื่อครับช่วยช่วย แจ้งแจ้งผู้เกี่ยวข้องนะครับเสนอเสนอเสนอข่าวเป็นแนวทางที่ ทำให้ทุกคนหันมา เจรจากันได้ เป็นผลสำเร็จนะครับ
ครับมีคำถามครับถ้ายังสรุปแคมเปญไม่ได้เนี่ยเมื่อถึงวันที่สิบห้าธันวาก็จะเก็บค่าผ่านทางอัตราใหม่เลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ต้องเสนอบอร์ดกันนะบอร์ดต้องเห็นชอบก่อนนะยังมีอะไรเยอะนะครับ โอเคนะครับ เรื่องค่าผ่านทางประมาณนี้ จะถามเรื่องอื่นไหม แถมให้ก็ได้ถามน้อยจัง
ประชุมบอร์ดวันนี้
บ้าแล้ว
มีเรื่องอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
วันนี้เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็มามันเป็นสิ่งที่ทางกระทรวงคมนาคมแล้วก็ทางทางคณะกรรมการ มีความเป็นห่วงประชาชนครับก็เห็นเห็นประชาชนเดือดร้อนนะครับก็เลยอยากให้ชะลอส่วนนี้ไปก่อนนะครับ ก็เป็นหน้าที่ทางฝ่ายจัดการคือผมนะครับจะต้องไปเจรจาคุยสัญญาให้ได้ ครับ
มีคำถามโทษครับ
แล้ว อ่าเชิญเชิญเชิญครับ
ครับมีคำถามอีกไหมครับพี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนครับ ถ้าถ้ายังไม่มีนะครับก็ คงขอรบกวนท่านผู้ว่าการ แค่นี้ก่อนนะครับส่วนมีความคืบหน้ายังไงทางทีม พี อาร์ จะได้ประชาสัมพันธ์และแจ้งข่าวให้พี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนต่อไปครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าครับ
เดี๋ยวประมาณต้นเดือนหน้าเราจะมี งานเริ่มก่อสร้างของพระรามสามนะ เดี๋ยวเชิญให้ให้กำหนดการชัดเจนก่อน นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณ